นัดดา อีกหนึ่งพระองค์ให้นามว่าเพียวศรี รับบทโดยนางเอกปิ่นมุกธัญรัตน์
ตรงกลางเนี่ยเอาไว้ให้หลาน
ราชครูมังศรีชวารับบทโดย พระเอกรักไทยไม้หอม
น่ารักทั้งคู่โอ้โห มีหอมปู่เนี่ยหอมย่าด้วย
แมวทองวิสกี้ คิวซี่บังเย็บ และน้องแป้ม ปริญญา ติดตามด้วยดาวตลกคู่ใจ ลูกก๊อฟชวนชมและลูแปงชวนชมครับท่านผู้ชม
ถวายพระลูกก่อน ฉากเดียวออกเกือบหมดโรงเลย มังมหา ราชา ผู้มี ปัญญา เฉียบคม ทุกคนต่างยกย่อง นิยม ทั้งชื่นชม การสู้ น่ารัก โอ้ยมีพวกมาให้รางวัลเนี่ย
มี เอฟ ซี ด้วย
ข้าราชการ ทหารกล้า อยู่ ราชา รับใช้ อยู่ใน ทำเนียบ ระเบียบวินัย ไม่เคยมีใคร ข่มขู่
เราอยู่ในวัย เชิญจะสา ไม่มีใครมา หัวโลก ทั้งหน้าตา ก็หล่อ ใครใครเขาก็ เห็นอยู่ พูดถึงวิชา ของมังโป คืนนี้จะโชว์ ให้ดู
มังโปหลานปู่นี่น่ารักที่สุด
หนูเก่งอยู่แล้วปู่
เจ้าก็น่ารักไงแต่ปู่แต่รักผู้ชายมาก
วันนี้ นึกอยากมีผัว
ดีลูกดี
นี่ขอพูดอะไรคำหนึ่งได้ไหม
ว่า
แหมเด็กเหี้ย
ด่าใครนี่มันหลานกูนะ
มึงให้เกียรติคุณแม่กูด้วยมานั่งอยู่นี่
แล้วไงอะ
คุณแม่กูบอกว่าโอ๊ยอีนี่ออกมาสวยสวยฉากเดียวเองอีชิบหายเขาจำกูไม่ได้แล้วเนี่ยว่ากูเป็นคิวซี่กูก็ไม่ได้รางวัลแล้ว
เอออีคิวมึงไม่สบายมึงก็ไม่น่ามาเล่นลิเกเลยหน้ามึงไปตกขาวเหรอ
ตกขาวพ่อมึงที่หน้าควายไม่ใช่
ฮะไม่รู้สิ
เนี่ยเขามันเลงมือเปิงอยู่แล้วนะกูรู้นะแม่ชอบมือเปิงใช่ไหม
อ๋อที่มาให้รางวัลมือเปิงเมื่อกี้เหรอ
เออเขาชอบมือเปิง
แล้วมือเปิงนี่เขาถนัดทางนี้แล้วกัน เออไอที่บ้านก็อย่างนี้
เออ ก็สวยนะสวยนะเนี่ย สวยไอเด็กประสาทเด็กเหี้ย
เฮ้ยอย่าด่าหลานกูนะ
เฮ้ย ทำไมกูด่าไม่ได้ล่ะ
นี่มันหลานกู
หลานมึงไม่ใช่หลานกูเนี่ย
เดี๋ยวนี้มึงทำตัวอย่างนี้นะไอ้หมาดน้ำเกิน
มันเกินพ่อ
นี่มึงจะถีบกูเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่รู้จักกูน้อยไปแล้วกูน้อยไปแล้ว
ทุกคนอยู่ในความสงบบัดเดี๋ยวนี้องค์กษัตริย์อธิราชราชาพร้อมด้วยมเหสีเสด็จแล้ว
เอาสงบเลยเร็ว
เสียงปรบมือสักครั้งให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับนพรัตน์ไม้หอม โอ้โหพร้อมด้วยนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาน้องแอมชยาภา
พ่อเจ้า
จอมกษัตริย์ เมืองพม่า เสด็จออก เอ่ยตรงเวลา เอ่ย ในครานี้ เอ่ยเสด็จออก ตรงเวลา เออ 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 ในครานี้ โอ้เป็นไงพ่อเจ้าสง่างาม
ติดพ่อติดแม่สวยหล่อทั้งคู่เลย
ชื่นชมครับ ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทย มาตรฐานลิเกไทยร่วมสมัยครับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมน้อมนำเสนอเพื่อคุณท่าน นี่ครับชมการร่ายรำจากพระเอกผู้นำทีมงาน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับไอ้หนูตัวน้อยๆแห่งวงการลิเกไทย
โอ้โห
ปีนี้เริ่มผอมแล้วกูไม่สบายใจเลย
เขาลดความอ้วน
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ องค์พระมหากษัตริย์อธิราชราชานั้นมีพระมเหสีสองพระองค์ พระมเหสีฝ่ายขวานั้นให้นามว่า องค์หญิงกันทิมา รับบทโดยนางเอกน้อง แอมปริญญา และพระมเหสีฝ่ายซ้าย ที่ได้มาจากแผ่นดินหงสาวดี ให้นามว่าองค์หญิงเมยมณี บัดนี้มีรัชทายาทหนึ่งพระองค์นั่นคือองค์พระราชบุตรมังโป รับบทโดยนางเอกน้องแอมชยาภา
หยุดกันนานจัดจะลำกันไม่ไหวอยู่แล้ว
การได้รำของพ่อเจ้า ปู่เป็นคนสอน
เฮ้
อ้าวจะเฮ้อทำไมล่ะ
ไม่เชื่อหรอก
เชื้อไปทิ้งแถวปะทอ อ่ะหลบให้พ่อเจ้านั่ง
อยู่เฉยๆดิพระองค์
ไม่อย่าว่าหลานกู
พระเจ้าค่ะ
และมีเมียสองคนด้วย
ขยันลำจริง
อีกคนไว้หายา อีกคนไว้หาแพมเพิร์ส
ๆที่ผอมเนี่ยลดความอ้วนหรือว่าเขาเป็นเบาหวานนะพี่
กูว่าสีจะเป็นเบาหวานแห้งเขามั้ง
เสด็จพ่อเสด็จแม่เข้ากระหม่อมถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ลดน้ำหนัก
อ๋อกูว่า
ลิเกไม่ได้ปล่อยตัวให้อ้วนแบบนี้
ปีนี้ช่วยอีคิงเสร็จแล้วก็มาช่วยนกต่อเลย
ไปรับรางวัลก่อน
ไหนครับ
เดี๋ยวมาแน่นอนฝั่งไหนไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวมาเลย อืม อ้าวถ้าฝั่งนู้นก็ต้องไปกันหมดละ
ก็ต้องมากันจ้า ขอบคุณครับ
เฮ้ยคนก็เยอะทำไมต้นกล้วยมึงโล้นจังวะ
ต้นมะปราง
เขายังไม่ได้มาตัด
อ๋ออยู่ข้างหลัง ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างนี้ครับ
ครับผม
อ้าววันนี้แม่มาด้วยเออ พี่ไอรับรางวัลด้วยครับ
ขอเชิญน้องแอมน้องแอมน้องไอซ์นะครับ
โล
แม่ระวังไฟ
ขอบคุณครับขอบคุณ น้องแอมน้องแอม
วันนี้ไม่รู้เป็นไง อยากทีพีคิวมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ระวังกูด้วย เดี๋ยวกูตัดหัวเลยกูเป็นเจ้าแล้วเนี่ย
โอ้ขอบพระคุณซองแดงด้วยนะครับของขวัญวันเกิดน้องแอมด้วยขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับมาแล้วขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
ขอเชิญน้องแอมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณแม่
รางวัลน้ำใจที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเลยนะครับที่มอบให้กับทีมงานของบ้านไม้หอมครับ
ให้ร่ำให้รวยนะแม่สุขภาพแข็งแรง เอาเฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ยฉากนี้ประมูลรวมมาเฮ้ย
เชิญครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณแม่ครับใครครับ
ใครครับแม่
เชิญ
หนูเหรอ
ศิลปินบ้านไม้หอมครับ
พี่นพ พี่นพพี่นพพี่นพเชิญครับ
พี่นก อ๋อ นบด้วยนบด้วยหนูด้วยเปล่า
จากฟ้าจากฟ้า
ฮะ ไอด้วยเหรอโอ้โหเฮ้ยฉากนี้ดีว่ะเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห มึงเดินกันให้ไขว่ไปหมดเลยนะ
ไอด้วยนบด้วย
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับพวกเราชาวคณะนะฮะ
ครับผมต้องขอกราบ นมัสการนะครับ
เชิญครับเชิญพี่ใหญ่ครับ
ของพระประหลัดนะครับ
ขอบพระคุณครับ
กูไม่กล้าเดินไปรับรางวัล
ชิสนุพงศ์นะครับ
พี่ใหญ่เดินไปหาแม่
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
ปัญญา วุฒโธนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณไพฑูรย์นะครับผลภาค
ครับแม่ครับขอบคุณมากครับ
ครอบครัวไพ ครอบครัว ผลภาคทุกๆท่านนะครับที่
ไอ้ไอ้ รอบสองเลย ขอบขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่นะครับจริงๆแล้วเหลือตามตามไปตาม
ไปไปไป
เออจริงๆแล้วฉากนี้ก็แจกให้หมดไปเลยทีเดียว
ขอบคุณครอบครัวผลภาคนะครับที่ได้จัดหาทีมงานนพรัตน์แม่หงทำการแสดงแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ชาวพระนครศรีอยุธยานะครับมหาราชวัดสุวรรณเจดีย์นะครับ
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มีโอกาสมาทำการแสดงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางไลฟ์สดอำเภอสุพรรณด้วยครับผม
ครับ ไปหาแม่กูไปมหาราชอยุธยาโน้นแน่เลยเนี่ย อะไรครับ
ได้น้อยนะ
น้อยครับ